Nintendo 3DS LL 1 ตัวนะครับ ก็แปลงพร้อมเล่นลงเกม เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์รายละเอียดดูกันในคลิปนี้ผม เป็นตัว 3DS LL นะครับ เดี๋ยวให้ดู อุปกรณ์เสริมมันก่อนนะครับ มีเป็นกระเป๋าแอร์โฟมนะครับ แล้วก็มี ตัว สายชาร์จแบบ USB นะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีผ้า เช็ดจอไปด้วย1ผืนนะ อันนี้มาจาก เจ้าของเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เอาออก นะครับโอเคประมาณนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าแอร์โฟมมาดูสภาพตัวเครื่องของ 3DS LL นะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำ ครับ ก็มีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีกล้อง นะครับ ด้านหลังจะเป็น ตัวช่อง ตลับเกมนะครับ มีช่องชาร์จแล้วก็ RL นะครับ สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ มีรอยอยู่บ้างประปรายนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีเป็นรอยขนแมวนะ มันเห็นค่อนข้างชัดเพราะว่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ส่องไฟ ด้านข้างประมาณนี้นะครับ ปุ่ม เลื่อนลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ยัง อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นตัว เปิดปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีตัว ปากกามาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องหูฟังตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไฟแสดงสถานะ นะประมาณนี้เป็นเครื่อง LL นะครับ ตัวนี้เมม 64 กิกนะครับ ก็ลงเกม ค่อนข้างเยอะพร้อมเล่นเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัว 3D ปกตินะครับ แต่ว่าในจอมันจะมองไม่เห็น ก็เปิดเป็น 2D ไป นะก็เกมค่อนข้างเยอะนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไล่เกมให้ดูคร่าวๆนะให้เพื่อนดูไป เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็มีพวก โปเกมอนนะครับ โปเกมอน แล้วก็จะเป็น เกมของ 3DS มีเป็น Ultra Sun นะครับ โปเกมอน X โปเกมอน Omega Ruby นะครับ พวกนี้แล้วก็เป็นเกม อื่นๆนะครับ เป็นเกม มินิอะไรก็มีด้วยนะครับ คนมันค่อนข้างเยอะผมเลยไม่ได้จะไล่ให้หมด ทุกเกม นะครับ ประมาณนี้ก็มีพวก อีมูอะไรต่างๆด้วยนะครับ เมม 64 กิกนะครับ Mario 3D Land นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เกมอื่นๆ อันนี้มันเมนูขึ้นมาซ้ำกันเนี่ยต้องไปไล่ลบ แล้วก็ไปดูรายละเอียด เพิ่มเติมเองนะครับ ในส่วนของเกม มีเป็นพวก GBA อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย Final Fantasy Harvest Moon นะครับ ก็ เพิ่มเสียงลดเสียงปกติแล้วก็เสียงลำโพงดังสองฝั่งชัดเจนนะครับลืมบอกไปว่า หน้าจอติดฟิล์มแล้ว บนล่างเลยนะครับ การทัชสกรีนโดยใช้ปากกาก็ ปกตินะครับ โอเคลองมา test เกมบนเครื่อง 3DS ตัวนี้กันนะครับ ได้ครับก็เดี๋ยวลองเล่นเกมให้ดูนะ ในจอมันอาจจะแสงฟุ้งไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ขอ โฟกัส โอเคครับเดี๋ยวลองมา test เกม คร่าวๆนะครับ พวกปุ่มอะไรก็ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ เล่นได้ปกติหมดเลย โอเคครับก็ test เกมเบื้องต้นให้ดูเข้ามาวันนี้ แล้วกันนะครับส่วนเครื่องนี้ก็ยังน่าจะไม่เกิน 3,000 นะประมาณ 2,000 ปลายๆก็ใครสนใจก็ติดต่อมาที่แฟนเพจนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ